ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้มารดาบิดาครูบาอาจารย์ญานิยมนิจหายพร้อมทั้งเพื่อนประพฤติปรมจาร์ทั้งหลายของข้าพเจ้าจงอย่าได้มีเวลอย่ามีความอาฆาตยาบบาทและเบียดเบียน ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปงในอารามแห่งน,นี้จงอย่าได้มีเวรอ,อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเปียดเปียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้พระพิส,สุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา,าทั้งปวงในอารามแห่งนี้จงอย่าได้มีเวรอ,อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาล เบียดเียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้ผู้ถวายปัจจัยเสียงให้แก่พ้าพเจ้าจงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่ามีความทุกข์กาย มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้เหล่าเทวดาอารักที่อารักขาข้าพเจ้าและเหล่าเทวดาอารักษ์ที่อยู่ในวิหารอาวาสอารามแห่งนี้จงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความชั่วช้าอัปยบ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สัายสิ่งที่มีชีวิตทัทง้งปูทั้งบุคคลทั้งปวง ชนทั้งปวงเทวดาทั้งปวงมนุษย์ทั้งปวงสัตว์นรกอสุรกายทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเปียดเบียน,ยนอย่ามีความทุกข์กายทุกใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนจงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจงอยากแล้วกล้าจากสมบัติคือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนที่อาศัยอยู่ในทิฏฐุระพาในทิฏฐิปชิน ในทิศพักสิงาในทิศอาคเนยในทิศพายาในทิศอีสานในทิศขอระดีในทิศเบื้องล่าง ไม่ทิบเบื้องบนขอให้สัตว์ทั้งหลายสิ่งที่มีชีวิตทั้งปวงผูดทั้งปวงบุคคลทั้งปวงสัตที่เมื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวยิ้ทั้งปวง เรียบบุคคลทั้งปวงอุตุชนทั้งปวงเทวดาทั้งปวงมนุษย์ทั้งปวงสัตว์นรกอสุรกายทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้มีเวญอย่าได้มีความอคติเพียบและเบียดเบียน ีความทุกกายทุกใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีการเป็นของของตนจงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจงอยากแล้วกลาาจากสมบัติคือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน เรื่องบนไปจนถึงภาวะขับรมเรื่อนล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรกโดยรอบแผ่นจักรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ต้องเที่ยวไปบนแผ่นดินจงอย่าได้มีความอัภาตพยาบาทและเบียดเบียนปราศจากเวรปราศจากทุกปราศจากอันตรายทั้งปวง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีการเป็นของของตนเบื้องบนไปจนถึงพระวัรพรเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานารกโดยรอบแห่งจัก,กรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในน้ำจงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนราจาร ไปจนถึงภวะกับรเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงเอเวจีมหานรสโดยรอบแห่งจักรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ต้องเที่ยวไปในอากาศจงอย่าได้มีความาคตาพยาบาทและเบียดเบียนปราศจากเวรปราศจากทุกปราศจากอันตรายทั้งปวงคือ